สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนู แปลกๆมาเสนอ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลย ทดลองเอา หมึกมาม่ามาต้มหมึก เอาดีดีหมึกมาต้มมาม่า ลองไปชมกันดูนะครับ เริ่มแรกก็เอาหมึกมาหั่นล้างปกติครับ ธรรมดา แต่ว่าดีหมึกเราเก็บไว้ก่อน ก็มีกุ้งมีปลาหมึก มีดีหมึกเอามาผ่าหลัง เอากุ้งมาผ่าหลัง พอดีว่าง ก็ลองคิดเมนูเล่นๆ เพราะว่าเคยกินมาม่าธรรมดารู้สึกว่ามัน ไม่ มันธรรมดาไปลองเอาดีหมึก ซึ่งมันมีความหวานความมันของดีหมึกลองมาใส่ดูต้มน้ำดำดู เพราะ เคยต้มหมึกน้ำดำมันอร่อยดี ลองดูนะครับ เนี่ยผมก็ นั่นแต่ว่า พอทำแล้วอร่อยมาก ทดลองไปทำเล่นๆ ดีหมึกอย่าไปดูถูกนะครับ เพราะซื้อมาถุงนิดเดียวตั้งสี่ห้าร้อยบาทอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาขายกันหมดเลย เขาไม่ทิ้งอะดีหมึก มันทำได้หลายเมนูที่ต้องสั่งเข้าจากนอกครับดีหมึกอ่ะ ทำเช่นทำพาสต้าเส้นพาสต้าเส้นสีดำๆอะไรพวกนี้ก็จะใช้ดีหมึก ลองดูก็เอาหมึกมาหั่นนะครับ ปกติเหมือนเราทำ ลวกกินทั่วไป ชิ้นพอดีคำ พอดีของในครัวมันก็มีอยู่ในตู้เย็นก็มีอยู่ แล้วก็เลยเอามาทำกิน ทำให้ลูกสาวกิน ลูกสาวกิน ผมลองทำดูสองครั้ง กินหมดไม่เหลือเลยครับ ลูกสาวว่าอร่อยมาก เนี่ยสั่งไม่หยุด ก็แล่ปกติครับ ลองทดลองมาทำกันดู เมนูนี้ผมคิดค้นเอง ลองทดลองทำดูครับ ว่างๆ ก็เลยลองทำดูเนี่ย ล้างหมึกล้างอะไรผ่าหลังเอาเส้นเอาอะไรออกให้หมดเนี่ย ดีหมึกก็เก็บเก็บไว้ พอดีผมมีหมึก ดีหมึกผมจะมีอยู่เรื่อยแหละ มีดีหมึกกระดองบ้างอะไรบ้างก็เอามาใช้ ดีหมึกอ่ะดูให้ดีมันจะปนกับไข่มันด้วยนะครับ นั่นน่ะ มันมีไข่ด้วย เดี๋ยวไปทิ้งทั้งหมด ผมทำก็ทำกิน หนังก็ไม่ได้ลอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมึกกล้วย หนังมันก็ไม่มีมันบางนิดเดียว ล้างให้สะอาดอย่างเดียว ก็เอามาผ่ามาสไลด์ให้ดูน่ากินแค่นั้นเองครับ จากนั้นก็เอาผักบุ้งมา แกะแกะใบเหลืองๆออกซะมั่ง แล้วก็ เอามาสัก กะว่าพอลวกกินมาม่าสักห่อสองห่อแล้วแต่แล้วแต่ชอบผักน้อยผักมาก ก็เอามาหั่นท่อนปกติครับ ชอบท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็แล้วแต่ผมกินท่อนกินตะเกียบก็ใช้ใหญ่ๆยาวๆหน่อยนึง เอาไปพักไว้ครับล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปพักไว้ จากนั้นก็มาเริ่มต้มน้ำ ต้มน้ำให้เดือดก็ อย่าใส่ดีหมึกไปเลยนะครับดีหมึกต้องใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันมันไปแข็งตัวถ้าไม่ดำมันจะไม่หวานไม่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 ละลายต้องขยี้ขยี้ขยี้ซะก่อน เนี่ยขยี้ไปเรื่อยๆให้ให้น้ำจนกว่าน้ำมันจะดำใส่เยอะๆยิ่งดีครับ ใส่น้อยก็จะไม่ไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันจะไม่ได้รสชาติหมึกมันจะดีหมึกมันจะมันจะหวานด้วยครับ ใส่ให้เยอะผมก็ใส่เยอะๆ ให้ลองไปทำกินกันดูนะครับทดลองดู เผื่อเบื่อเบื่อมาม่าปกติ เนี่ยครับตั้งตั้งน้ำจนกว่ารอจนน้ำจะเดือด ให้น้ำเดือดสักพักเราก็ ลวกผักลวกอะไรไปปกติเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวทั่วไปครับ เนี่ยให้มันดำเลยยิ่งดำมากยิ่งดี มันจะมันน้ำมันจะมันครับไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย ตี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 ให้น้ำมันดำแล้วก็โอเคนะใส่เยอะๆหน่อย เนี่ยแล้วก็รอให้น้ำเดือด สักพักเดี๋ยวก็ ค่อยเอา มาม่าลงไปใส่ไปลวก ครับขั้นตอนก็เหมือนลวก ก๋วยเตี๋ยวลวกมาม่าทั่วไปครับ ชอบแข็งก็ เร็วหน่อยชอบเหนียวก็นานหน่อยนึง เนี่ยครับน้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดก็เตรียมใส่ ใส่ผักใส่มาม่าไปเลย แต่ลวกกันนั้นซะก่อนนะผมเอาปลาหมึกไปลวกครับเตรียมลวกหมึกลวกกุ้งก่อนลวกมาเก็บไว้ลวกมาพักไว้ก่อน ระวังอย่าไปลวกนานมันจะไม่ไม่ไม่กรอบ ลวกพอเบาๆเอาพอ สะดุ้งสะดุ้ง พอสุกแต่อย่าสุกมากมันจะแข็งซะครับ เนี่ยเอาไปพักไว้เสร็จแล้วไปพักไว้จากนั้นเราก็เริ่มเอามาไอ้ผักบุ้งมาลวก ลวกผักบุ้งต่อ แล้วแต่ชอบ ลวกปกติครับเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวทั่วไปไม่ต้องไปแช่ให้มันนาน ก็ลวกลวกเสร็จก็เอาไปเก็บไว้ก่อนไปพักไว้ก่อน เนี่ยครับก็ ตัก ขึ้นให้หมดตักผักขึ้นให้หมดก่อนไป รองก้นจานไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลวกเส้นมาม่าต่อเลย นะครับตักไปพักไว้ ทำกินเพลินๆนะครับทดลองทำกินกันดู ผมว่าอร่อยแหละ เห็นเจ้าลูกสาวนั้นชอบมากมายเลย จากนั้นเราก็มาเตรียม ลวกเส้นมาม่า ลวกมาม่าให้ให้สุกให้แต่ให้มันเหนียวว่าดีครับให้มันเหนียวสักหน่อยนึง เพื่อมันจะ ไม่หักไม่อะไรมันถ้าเหนียวแล้วมันจะนุ่มมันจะอร่อยกว่าแล้วแต่แล้วแต่คนชอบถ้าลองกินกันดูลองทำดูเองชอบแบบไหนเอาแบบนั้นเลย ไม่มีตายตัว เราเอาตามเราชอบเราทำกินเองเราไม่ได้ มีสูตรอะไรมากมายครับทดลองทำ ผมก็ลองทำกินดู เนี่ยครับก็เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาไปพักไว้ ผมลวกสองซองคนละซองกับ คนละก้อนกับลูกสาว เนี่ยครับลวกลวกเสร็จก็ไปพักไว้ก็เดี๋ยวก็มาจัดจานเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก็ใส่ กระเทียมเจียวใส่พริกขี้หนูใส่ ไอ้ใส่พริกป่นใส่น้ำตาลใส่อะไรปกติอะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ลองไปทำกินกันดูนะครับ วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีก่อนขอลาไปก่อนนะครับจากหนุ่มหน้ามนคนบางสะพานน้อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับสวัสดีครับ